สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจและโชคดีที่มีเขาอยู่เคียงข้าง ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรฉลู นักษัตรมะแม ราศีสิงห์ ราศีชวดนะคะ หนู นักษัตรจอ ราศีพิจิกกับราศีเมถุน ราศีกุม นักษัตรแมว ราศีเมษ ราศีมีน ราศีกรกฎ มาดูนะคะว่าใครที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจ แล้วก็โชคดีที่มีเขาอยู่เคียงข้าง พลังงานเป็นการดูโดยรวมนะคะ ดูเพื่อเป็นพลังงานบวกๆนะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะพลังงานอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะที่จะเข้าไปในชีวิตของใคร เพื่อให้รู้สึกว่าเขาคนนี้โชคดีที่มีคุณ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจนะเมื่อมีคุณอยู่เคียงข้าง ขออนุญาตดูนะ6เหรียญ Queen of Cup 3ไม้ Wheel of Fortune 1ไม้ พลังงานนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะพลังงานของเขาหรือเธอคนนี้นะคะเป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณนะคะต่างแดนได้ต่างประเทศได้ต่างชาติได้หรือว่ามีระยะห่างด้านความสัมพันธ์นะคะเขาคนนี้เป็นคนของโชคชะตา เป็นคนที่ถูกลิขิตไว้แล้วนะคะว่าคุณและเขาจะได้เจอกันนะคะเพราะว่าอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาก่อนนะคะหรือสิ่งดีๆร่วมกันมานะคะแล้วก็พานพบได้มาเจอกันนะคะในภพชาติปัจจุบันเขาคนนี้เป็นคนที่ดูแลใส่ใจผู้อื่นได้ดีนะคะเป็นคนที่ เก็บรายละเอียดนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะตามหัวข้อเรานะคะสามารถดูแลผู้คนรอบข้างใส่ใจเขาได้ดีนะเหมือนมีความเป็นแม่อยู่ในตัวค่อนข้างสูงนะคะเขาคนนี้เป็นผู้ให้นะคะเป็นผู้ ให้ชอบช่วยเหลือ ให้แบบไม่มีเงื่อนไขนะอาจจะชอบทำบุญได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่ชอบดูแล take care ใส่ใจผู้คนได้เขาคนนี้จะมีการจุดประกายนะกับความรักความสัมพันธ์กับคุณทำให้คุณเหมือนว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้ในบางท่านนะคะอาจจะเคยพบเจออุปสรรคต่างๆด้านความรักมาอาจจะเคยแบบปิดใจหรือว่าไม่เปิดใจกับความรักก็ได้นะคะแต่เขาคนนี้นะคะจะทำให้คุณเปิดใจกับความรักนะโดยที่คุณก็อาจจะแปลกใจนะคะกับการที่คุณเปิดใจกับเขาคนนี้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะปิดใจกับความรักมาก่อนเพราะว่าอาจจะเคยอกหักเสียใจมาหรือใดๆก็ตามนะคะแต่เมื่อเจอกับเขาคนนี้นะคุณรู้สึกว่า คุณสัมผัสได้ถึงความใส่ใจความจริงใจของเขาหรือเธอคนนี้ทำให้คุณเนี่ยเปิดใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เก้าดาบ King of Pentacles หนึ่งเหรียญ กับ Judgment Page of Swords เหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอาจจะ มีเรื่องราวของความ มีประเด็นกันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีการเหมือนกับเซพเรตกันออกไปนะคะหรือมีการแยกย้ายกันออกไปในความสัมพันธ์นะคะและเหมือนว่า เขาคนนี้นะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังคงมี ความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณนะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้นะคะเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่มีความดื้อในตัวนะคะ ทำให้เหมือนกับอาจจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์เพราะว่าความดื้อในตัวของเขาเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าคุณคือคนสำคัญในใจของเขา คุณคือคนที่ดีต่อเขานะคะดีต่อใจของเขานะคะและเขาก็รู้สึกว่า เขาอยากจะมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขารอเวลารอโอกาสนะที่จะได้เจอกับคุณนะหรือว่ารอโอกาสที่จะทำให้คุณได้เปิดใจหรือว่าให้โอกาสกับเขานะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขารู้สึกว่าการที่คุณและเขาเจอกันนะคะเพราะว่า โชคชะตานะคะหรือว่าพรหมลิขิตนะที่ผ่านพบทำให้คุณและเขาได้เจอกัน ดูไพ่สำรับนี้นะ Queen of Wands Seven of Pentacles สามเหรียญ สองถ้วย 10ไม้ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ หน้าใสกิ๊กเลยนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะผู้คน เห็นแล้วก็รู้สึกสะดุดตาสะดุดใจนะคะ มีเสน่ห์ ทางด้าน รอยยิ้ม มีเสน่ห์ทางด้านแววตานะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาส่องคุณเขาก็รู้สึกมีความสุขนะคะแล้วก็ปลื้มปริ่มในใจนะคะเมื่อได้แอบส่องแอบมองคุณ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะในบางท่าน เขา ได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าคุณเป็นสองถ้วยของเขาคุณเป็นคนที่เขารู้สึกรัก คุณเป็นคนที่เขารู้สึกผูกพัน เขาอยากจะเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณหรือมาเคลียร์ปัญหากับคุณหากมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นมันมี10ไม้ขึ้นนะคะก็คืออาจจะมีปัญหาการมีประเด็นเกิดขึ้นเขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้ค่อนข้างมากนะคะ อยากจะมาเคลียร์ปัญหากับคุณ สี่เหรียญ King of Wands Devil The World The World ขอไว้ด้านล่าง 10 เหรียญ เขาคนนี้นะคะ รู้สึกว่า เขาแอบส่องแอบมองคุณค่อนข้างมากนะคะเขาไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะเป็นเดวิลนะคะรู้สึกหลงไหลนะคะรู้สึกคลั่งไคล้คุณนะคะเขารู้สึกหวงแหนคุณนะคะมีสี่เหรียญเกิดขึ้นนะคะรู้สึกหวงแหนไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะเพราะว่าคุณเป็นสุดที่รักของเขานะคะ เขาคนนี้ รู้สึกว่าการที่ได้มีคุณนะรู้สึกอบอุ่นนะเหมือนเป็นครอบครัว คือตามหัวข้อเรานะเขาจะรู้สึกอบอุ่นกับคุณและเขาก็อยากจะสร้างความอบอุ่นให้กับคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนต่างคนต่าง จะเติมเต็มความรู้สึกของกันและกัน เขาคนนี้กับคุณอาจจะ รู้จักกันผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะหรือว่าเขาอยู่ไกลกับคุณได้ต่างประเทศได้ต่างแดนได้ต่างจังหวัดได้ มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขาคนนี้อาจจะใส่แว่นได้นะคะในบางท่าน แล้วก็ในบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ ดูลมหายใจ สมดุลชีวิต ความมุ่งมั่น ตัดริบบิ้น บัลลังก์ เขาคนนี้นะเป็นคนที่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้เจ้าของกิจการได้นะมีความเป็นผู้นำอาจจะมีบริวารนะคะ เขาได้อยู่กับตัวเองได้คิดทบทวนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็ปรับสมดุลชีวิตของเขาให้อยู่ในความ balance เขาได้ตกตะกอนทางความคิดของตัวเองแล้วนะคะว่าเขาจะใส่ความพยายามความมุ่งมั่นนะความตั้งใจ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะคุณเป็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่เขาอยากจะเริ่มต้น หากก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยปิดใจกับคุณมาก็ได้นะคะแล้ว เมื่อวันเวลาผ่านไปเขาได้รู้หัวใจตัวเองมากขึ้นและเขาก็ได้ชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะว่า อยากจะมีคุณเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เปิดใจกับคุณนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เขามี passion มีแรงปรารถนาที่อยากจะ เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่นะคะ แล้วเขาก็ จะ แก้ไขในส่วนที่เคยผิดพลาดไปในอดีตครั้งก่อนกับอุปสรรคในความสัมพันธ์ครั้งนี้ รอคอย ซึมเศร้า เปิดใจ เด็กดี ความยุติธรรม ตอนนี้นะคะ เขาคนนี้นะคะ รู้สึกคิดมาก คิดเยอะ เป็นกังวลใจเรื่องราวของคุณอยู่ เพราะว่าเหมือนกับอาจจะนิ่งกันไป เงียบกันไปนะคะ เขาได้ชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะ มีการตัดสินใจกับตัวเองนะคะ หรือว่าอยากจะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะ ไม่มีความยุติธรรมก็ได้นะคะ มีการแบบตัดสินใจผิดพลาดไปก็ได้นะในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เขาอยากจะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณแล้วนะคะ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ หรือว่ามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ ร่าเริงสดใส เขาอยากจะให้คุณเปิดใจนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนี้อาจจะมีความแตกต่างนะคะจากผู้คนมีความโดดเด่นก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขารอคอยเวลา รอคอยโอกาสที่จะได้เจอกับคุณ หรือว่า รอโอกาสดีๆนะ หรือว่ารอโอกาสดีๆที่จะเข้าหาคุณอยู่นะคะ ลางสังหรณ์ ใจเย็น ปะทะ รวมพลัง ทางสามแพร่ง เหมือนช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ในการตัดสินใจในความสัมพันธ์ เหมือนว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความรู้สึก ประหม่านะคะในความสัมพันธ์ มีความไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะเมื่ออยู่ใกล้กับคุณ รู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะบางท่านก็คือหัวใจเต้นรัวนะคะใจเต้นแรงนะคะบางทีก็ไม่กล้าสบตากับคุณนะคะในบางท่าน แต่เขารู้สึกว่าช่วงเวลานี้ เขามีความหวาดระแวง มีความกลัว กลัวว่าจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา กลัวว่าคุณจะเปิดใจให้กับผู้คนอื่น ที่อยู่รอบข้างคุณหรือว่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดมากเป็นกังวลใจและเป็นช่วงที่เขาจะต้องตัดสินใจ อยู่ในการที่เขาจะต้องรวบรวมพลังรวบรวมความกล้าที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ มาดูไพ่คู่บุญนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไร สุขสบาย มองการไกล อารมณ์ดี ไพ่สามใบนี้นะคะก็คือว่าเขานะคะมองคุณเป็นเป้าหมายในชีวิตของเขาในอนาคตของเขา เขาอยากจะมีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ เขาจะดูแลคุณนะคะให้สุขสบายนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ แบบว่าดูแลคุณ อยากให้คุณไม่ต้องลำบากนะคะ อยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขา คอยส่งมอบกำลังใจให้กับเขา เขาคนนี้อาจจะขอพรจากองค์พระพิฆเนศได้ หรือว่าคุณอาจจะขอพรจากองค์พระพิฆเนศได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดูแลปกปักรักษาคุ้มครองความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ท่านใดต้องการสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ได้ที่ด้านล่างนะคะสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ